ไม่ได้ฟ้องเพื่อตัวเอง ศชอ.เผยยอดเงินฟ้องคนบูลลี่เจ๊ปองอัญชลี ทุกบาทส่งต่อให้อาร์ตสมทบทุนซื้อชุด PPE ช่วยเหลือสังคม หลังจากที่นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์หรือเจ๊ปองได้มอบหมายให้ทางศชอ.เป็นตัวแทนดำเนินการฟ้องคนหมิ่นประมาท โดยเริ่มจากนางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์นักกิจกรรมกลุ่มพลังคลับเฮาส์ได้เข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ารีเดมที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2564 โดยมีการกล่าวหาโจมตีนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์หรือเจ๊ปองและนายกนกรัตนวงศ์สกุลสองพิธีกรชื่อดังของช่องท็อปนิวส์ว่ายุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดกันเอง ต่อมามีการเปิดเผยว่าชายอายุ 37 ปีเป็นคนลพบุรีอาชีพค้าขายช่วยแม่เดินทางมากับแม่และน้องชายตามหมายเรียกคดีบูลลี่คุณปองอัญชลีไพรีรักษ์โดยบอกว่าทางบ้านมีเงินแค่ 20,000 บาทยืมจากเพื่อนบ้านคุณแม่ขอความเมตตาขอมอบให้คุณอัญชลีทั้งหมดเพื่อขอโทษแทนลูกชายและขอไม่ให้ดำเนินคดีทางด้านกฎหมายคุณแม่ขายผัดไทยอยู่ที่ลพบุรีและให้สัญญาว่าจะดูแลลูกชายไม่ให้ก่อเรื่องอีกส่วนลูกชายก็บอกว่าเข็ดแล้วจริงๆล่าสุดทางด้านเพจ Facebook ของศชอ.ได้เปิดเผยยอดเงินที่ได้จากคดีฟ้องคนหมิ่นประมาทเจ๊ปองตอนนี้ยอดรวมทั้งหมด 60,000 บาทพร้อมระบุข้อความว่าคุณปองอัญชลีมอบเงิน 10,000 บาทให้กับคุณอาร์ตพศุตม์ผ่านทางศชอ.เพื่อร่วมสมทบทุนซื้อชุด PPE ให้บุคลากรทางการแพทย์ต่อสู้กับวิกฤตโควิด ซึ่งเงินที่ได้จากค่าเสียหายครั้งนี้รวมกับครั้งที่แล้วเท่ากับ 60,000 บาทโดยมีคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากว่าคืนเงินกลับเพื่อชาติและสังคมไทยดีงามทุกๆฝ่ายค่ะคนที่จ่ายก็ได้ร่วมทำบุญไปพร้อมกันด้วยพร้อมบอกอีกว่าบุญนี้อาจจะช่วยทำให้พวกสามกีบตาสว่างขึ้น